รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ได้เวลามาเรียนภาษาไทยให้สุข สนุกไปกับอาจารย์อ้อและรายการไทยสนุกนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องคำประพันธ์ไทยกันนะคะ วันนี้เราจะมาดูกลอนแปดนะคะ กลอนแปดนะคะ เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรคะว่ากลอนสุภาพนะคะ แล้วก็ด้วยความที่กลอนแปดเนี่ยเป็นกลอนที่เรานิยมแต่งกันนะคะ ก็เลยมีชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คือว่ากลอนตลาดนะคะ ถือเป็นคำประพันธ์ชนิดหนึ่งของไทยนะคะ ที่มีการกำหนดบังคับคำสัมผัสคล้องจองเพื่อให้เกิดความไพเราะสละสลวยนะคะ แล้วก็ถูกต้องตามฉันทลักษณ์นะคะ ในการแต่งบทร้อยกรองประเภทกลอนสุภาพนี้นะคะ จะมีการร้อยเรียงภาษาให้ถูกต้องตามรูปแบบฉันทลักษณ์ที่กำหนดไว้นะคะ เพื่อสื่อความคิดแล้วก็ความรู้สึกของผู้แต่ง ในการแต่งบทร้อยกรองประเภทกลอนสุภาพนี้นะคะ ก็เลยถือว่าเป็นความงามทางภาษาไทยอีกอย่างหนึ่งด้วยนะคะ ทีนี้เราลองมาดูรูปแบบของการแต่งกลอนแปดกันนะคะ นี่คือลักษณะของฉันทลักษณ์นะคะ ในการแต่งกลอนแปดหรือกลอนสุภาพนะคะ จะเห็นได้ว่านักศึกษาลองดูนะคะ ในหนึ่งบทนะคะ อันนี้เราเรียกว่าเป็นหนึ่งบทนะคะ ส่วนนี้นะคะเป็นหนึ่งบทนะคะในหนึ่งบท ตรงนี้เรานับเป็นหนึ่งบทนะคะ ซึ่งในหนึ่งบทนี้นะคะ ในหนึ่งบทก็จะมีสองบาทนะคะ ส่วนนี้ อ่านี่คือ หนึ่งบาทนะคะอ่าแล้วก็ อีกหนึ่งบาท เพราะฉะนั้นในหนึ่งบทจึงมีสองบาท หรือบางครั้งเราก็เรียกว่าเป็นอะไรคะ เป็นสองคำกลอนนะคะ แล้วก็ในหนึ่งบาทนะคะ ในหนึ่งบาทก็จะมีอยู่สองวรรคนะคะ ในหนึ่งบาทจะมีอยู่สองวรรค วรรคหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นเรียกว่าเป็นหนึ่งวรรคนะคะหนึ่งวรรค นี่คือหนึ่งวรรคนะคะหนึ่งบาทจะมีอยู่สองวรรค แล้วก็ในหนึ่งวรรคจะมีอยู่กี่คำคะแปดคำนะคะ อ่าลองดูค่ะนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เห็นไหมคะ วรรคที่หนึ่งนะคะอ่าวรรคสดับใช่ไหมเราเรียกว่าวรรคสดับนะคะ ก็จะมีแปดคำนะคะวรรครับก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด วรรครับก็มีแปดนะคะแปดคำหรือแปดพยางค์นะคะวรรครองวรรครองก็จะมี แปด เช่นเดียวกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ ส่วนวรรคนี้วรรคที่สี่นะคะ เราเรียกว่าวรรคส่ง วรรคส่งก็จะมีอยู่แปดคำนะคะ หรือแปดพยางค์นะคะ เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นเราจึงเรียกกลอนในลักษณะนี้ว่ากลอนแปดนะคะ เนื่องจากหนึ่งวรรคนะคะ จะมีทั้งหมดเท่าไหร่คะแปดพยางค์ใช่ไหมคะอ่าเราก็เลยเรียกว่ากลอนแปดนะคะ แล้วก็นอกจากจะมีการบังคับจำนวนคำแล้วนะคะ มีการบังคับ มีการกำหนดจำนวนคำแล้ว ก็ยังมีการกำหนดนะคะ สัมผัส มีการกำหนดสัมผัสตามที่ปรากฏอยู่ในแผนผังนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า ตัวอย่างของรูปแบบกลอนสุภาพนะคะ เป็นอย่างไร แล้วก็มีการ กำหนดข้อบังคับสัมผัสนอก สัมผัสใน สัมผัสระหว่างวรรคนะคะ อย่างไรนะคะ ลองดูจากแผนผังก่อนก็ได้นะคะ จะเห็นได้ว่าในส่วนของคำสุดท้ายนะคะ หรือพยางค์สุดท้ายนะคะ ของวรรคสดับนะคะ ก็จะสัมผัสนะคะ สัมผัสกับคำที่สามนะคะ คำที่สามของ วรรครับ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นสัมผัสระหว่างวรรคนะคะ แล้วก็คำสุดท้ายของวรรครับหรือวรรคที่สองนะคะ ก็จะไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรครองนะคะ ซึ่งคำสุดท้ายของวรรครองนี้ก็จะไปสัมผัสกับคำที่สามนะคะ หรือพยางค์ที่สามนะคะ ของวรรคส่งอีกทีหนึ่งนะคะอ่ะอันนี้เป็นหนึ่งบทใช่ไหมคะ เรียกว่าเป็นหนึ่งบทอ่า แล้วก็ถ้าเราแต่งถ้าบทประพันธ์นี้มีมากกว่าหนึ่งบทนะคะ จะมีอีกหนึ่งบทเพิ่มมาใช่ไหมคะ ถ้ามีอีกหนึ่งบทนะคะ ก็จะต้องมีการสัมผัสระหว่างบทด้วยนะคะ อย่างในตัวอย่างนักศึกษาลองดูนะคะ ในตัวอย่างนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าตัวอย่างมีสองบทใช่ไหมคะ บทที่หนึ่งกับบทที่สองนะคะ ดูที่ วรรคส่งของบทที่หนึ่งนะคะอ่า นี่นะคะคำสุดท้ายนะคะคำสุดท้ายของวรรคส่งนะคะ อของบทบทต้นนะคะ ก็จะไปสัมผัสนะคะ สัมผัสกับคำสุดท้ายอของบทถัดไปนะคะ ซึ่งเป็นคำสุดท้ายที่อยู่ใน วรรครับนะคะ อันนี้เรียกว่าเป็นสัมผัสระหว่างบทนะคะ แล้วก็ในบทถัดไปเนี่ยสัมผัสบังคับก็จะเหมือนบทต้นเช่นเดียวกัน แต่ที่สำคัญคือต้องมีสัมผัสระหว่างบทของบทบทที่หนึ่งแล้วก็บทที่สองที่ตามมาด้วยนะคะนี่เรียกว่าเป็นฉันทลักษณ์ของกลอนสุภาพนะคะอ่าลองมาดูตัวอย่างกันนะคะ อย่างเช่นเห็นไหมคะ มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท ครบแปดไหมคะ มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาทนะคะ ในบางครั้งเนี่ยบางทีถ้าเป็นคำอย่างนี้เราก็อาจจะนับเป็นหนึ่งหรือบางทีก็ให้เกินสักเก้าหรืออะไรอย่างนี้พยางค์ได้นะคะ มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาทอ่า อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์นักศึกษาจะเห็นได้ว่า คำนะคะ คำสุดท้าย ในวรรคที่หนึ่งเห็นไหมคะในวรรคที่หนึ่งนะคะสัมผัสกับคำที่สามในวรรคที่สองนะคะหรือวรรครับนะคะ ทีนี้อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์นะคะจงมักน้อยกินน้อยค่อยบรรจง ประสงค์ใช่ไหมคะ คำสุดท้ายของวรรคที่สองนะคะก็จะไปสัมผัสกับ คำสุดท้ายของวรรคที่สามนะคะอย่าจ่ายลงอ่าเห็นไหม ตรงนี้นะคะสงจงกับลงก็สัมผัสกันนะคะอย่าจ่ายลงให้มากจะยากนานอ่าถ้าจบแค่นี้ก็จบแต่ถ้าเรามีบทถัดไปตามมานะคะ อ่าไม่ควรซื้อก็อย่าไปพิไรซื้อให้เป็นมื้ออันนี้ก็จะสัมผัสเหมือนบทต้นเลยนะคะบทที่หนึ่งเลยนะคะ ไม่ควรซื้อก็อย่าไปพิไรซื้อให้เป็นมื้อเป็นคราวทั้งคราว อ่าอันนี้นะคะ คำสุดท้ายเราจะเขียนเป็นคำไหนก็ได้ไม่ได้นะคะต้องให้มีสัมผัสระหว่างบทนะคะต้องเลือกคำที่ใช้สระและพยัญชนะท้ายตัวเดียวกันเสียงเดียวกันกับอะไรคะคำสุดท้ายของวรรคที่สี่ของบทต้นนะคะอ่าต้องเป็นให้เป็นมื้อเป็นคราวทั้งคาวหวานใช่ไหมนานนานกับหวานนะคะตรงนี้เรียกว่าเป็นสัมผัสระหว่างบทนะคะเมื่อพ่อแม่แก่เฒ่าชราการอ่านอกจากสัมผัสระหว่างบทตรงนี้แล้วนะคะก็มาสัมผัสระหว่างวรรคในบทเดียวกันด้วยนะคะมาสัมผัสกับ คำสุดท้ายของวรรคที่สามนะคะจงเลี้ยงท่านอย่าให้อดระทดใจนะคะแล้วก็มาสัมผัสที่นี่อีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะท่านนะคะการกับท่าน อ่าแล้วก็ถ้าบทต่อไปก็จะสัมผัสในลักษณะแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ อ่าหรืออีกตัวอย่างหนึ่งนักศึกษาลองดูไปด้วยกันนะคะแล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ นะคะคำว่ามนุษย์ในพยางค์สุดท้ายของคำว่ามนุษย์เนี่ยนุษย์นะคะนุษย์ นุษย์มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนดนะคะอ่า นุษย์ตรงนี้ก็ต้องเป็นยังไงคะอ่านุษย์ที่นี่ก็ต้อง อ่าสัมผัสระหว่างวรรคกับคำว่าสุดนุษย์กับสุดนะคะใช้เสียงใช้เสียงสระและเสียงตัวสะกด ที่เหมือนกันนะคะแต่พยัญชนะพยัญชนะต้นก็ไม่ต้องเหมือนกันนะคะนุษกับสุดใช่ไหมคะมันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนดอ่าหนดมาแล้วนะคะคำสุดท้ายนะคะของวรรคที่สองก็จะต้องไปสัมผัส กับคำสุดท้ายของวรรคที่สามด้วยถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลดยังไม่จบแค่นั้นนะคะจะต้องไปสัมผัสกับคำที่สามของวรรคที่สี่ด้วยก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน ถ้าหนึ่งบทจบแค่นี้ก็จบแค่นี้แต่ถ้าเรามีอีกบทหนึ่งมาต่อนะคะ อย่าลืมว่าเราก็ต้องมีอะไรคะสัมผัสระหว่างบทด้วยนะคะต้องมีสัมผัสระหว่างบท อ่านี่นะคะ ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคนอ่าอีกบทหนึ่งตามมา มนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถานนะคะ สถาน ตรงนี้นะคะสถาน อ่าฐานใช่ไหมคะ บิดามารดารักฐานกับมารนะคะบิดามารดารักมักเป็นผลเห็นไหมคะตรงนี้ สถานคำว่าฐานนะคะพยางค์ พยางค์สุดท้ายของคำว่าฐานสถานนะคะจะต้องสัมผัสต้องคล้องจองกับอะไรคะมารแล้วก็ อ่าดูที่นี่นะคะบิดามารดารักมักเป็นผล เห็นไหมคะผลในส่วนนี้จะต้องมีสัมผัสระหว่างบทนะคะในคำสุดท้ายของบทที่หนึ่งนะคะในวรรควรรคที่สี่ของบทที่หนึ่งเนี่ยจะต้องมามีสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สองในบทถัดไปด้วยนะคะคนกับผลอ่าแล้วก็ต่อมาซึ่งคำว่าผลเนี่ยก็จะไปสัมผัสระหว่างวรรคกับวรรคถัดไปที่อยู่ในบทเดียวกันนะคะที่ที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตน อ่าผลกับตนนะคะเกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจาอ่านักศึกษาพอจะมองเห็นไหมคะลักษณะของการบังคับสัมผัสของกลอนสุภาพนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะลองทำผังด้วยตัวของเราเองนะคะเรายังจำได้ไหมอันนี้มีตัวอย่างอาจารย์ให้ตัวอย่างมาด้วยนะคะนี่ค่ะ เรามาดูที่จำนวนก่อนนะคะจำนวน ที่ปรากฏในแต่ละวรรคนะคะอ่าแปดอ่าทีนี้ นี่ค่ะเห็นไหมคะในแต่ละวรรคใช่ไหมคะจะมีทั้งหมดเท่าไหร่คะแปดใช่ไหมคะแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนี่ก็ครบใช่ไหมคะแปด แปด แปดอ่ะทีนี้อ่ะนักศึกษาลองดูสิคะสัมผัสนะคะสัมผัส สัมผัสนะคะสัมผัสระหว่างวรรคอ่ะเรามาดูสัมผัสระหว่างวรรคทีละวรรคนะคะ แม่รักลูกลูกก็รู้อยู่ว่ารักคนอื่นสักเห็นไหมคะหมื่นแสนไม่แม้นเหมือนรักก็ต้องสัมผัสอะไรคะคำสุดท้ายคำสุดท้ายของวรรคแรกหรือวรรคสดับนะคะต้องสัมผัสกับคำไหนคะ คำที่สามอ่าอันนี้นะคะคำสุดท้ายอ่านี่นะคะคำสุดท้ายอ่าคำสุดท้ายของวรรคสดับหรือวรรคแรกต้องสัมผัสกับคำที่สามของวรรครองนะคะหรือวรรคที่สองของเราอ่าผิดสี นี่เห็นไหมคะ แม่รักลูกลูกก็รู้อยู่ว่ารักคนอื่นสัก หมื่นแสนไม่แม้นเหมือน อ่าทีนี้มาดูที่วรรคต่อไป วรรครองหรือวรรคที่สามนะคะจะกินนอนวอนว่าเมตตาเตือนนะคะ อ่าเตือนต้องสัมผัสกับอะไรคะเหมือนใช่ไหมคะ อ่าสัมผัสระหว่างวรรคเหมือนตรงนี้ก็ต้องมีสัมผัสกับเตือนด้วยนะคะ อ่านี่นะคะ อ่า คนอื่นสักหมื่นแสนไม่แม้นแม้นเหมือนจะกินนอนวอนว่า เมตตาเตือน อ่าอันนี้ก็ต้องมีสัมผัสกันนะคะจะจากเรือนร้างแม่ไปแต่ตัวต้องเป็นคำที่เท่าไหร่คะเตือนกับเรือนหนึ่ง สอง สามนี่ก็ต้องสัมผัสกันนะคะ อ่าจะจากเรือนร้างแม่ไปแกะไปแต่ตัวอันนี้เป็นสัมผัสนะคะสัมผัสในหนึ่งบทนะคะจะมีทั้งนี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะรักกับสักนะคะแล้วก็ระหว่างระหว่างสัมผัสระหว่างวรรคแรกและวรรคที่สอง อ่าหรือวรรคสดับกับวรรครับนะคะสัมผัสตรงนี้แล้วก็สัมผัสระหว่างวรรคระหว่างวรรคที่สองกับวรรคที่สามก็เป็นคำสุดท้ายใช่ไหมคะของวรรคที่สองก็ต้องมาสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สามซึ่งคำสุดท้ายของวรรคที่สามเนี่ยก็จะไปสัมผัสกับคำที่สามของวรรคที่สี่อีกทีหนึ่งนะคะถ้าบทประพันธ์ มีแค่นี้หนึ่งบทจบแล้วก็จบแค่นี้แต่ในกรณีที่แต่งต่อนะคะมีเพิ่มมาอีก อ่าหนึ่งบทนะคะถ้ามีเพิ่มมาอีกหนึ่งบท บทต่อไปก็เหมือนกันอ่าจะต้องมีเท่าไหร่คะ แปดเหมือนกันอ่ะอันนี้สนุกนะคะเนี่ยนักศึกษา ทำเล่นที่บ้านได้นะคะ <laughs> จะได้เอาไว้ติดที่ผนังบ้านเราจะได้แต่งกลอนได้อย่างถูกต้องนะคะ อ่ามาดูซิแม่วันทองของลูกอันนี้ยังไม่ต้องมีสัมผัสอะไรนะคะแต่จริงๆแล้วนักศึกษาสามารถอ่าเราสามารถแต่งให้มีสัมผัสนะคะสัมผัสในวรรคก็ได้นะคะเป็นสัมผัสในก็ได้บางทีเราเรียกตรงนี้ว่าสัมผัสนอกใช่ไหมคะแล้วก็สัมผัสในวรรคเราจะเรียกว่าสัมผัสในนะคะะแต่วันนี้เรามาดูสัมผัสนอกก่อนแม่วันทองของลูกจงกลับ อะไรคะจงกลับบ้านอ่าจงกลับบ้านนี่นะคะ เหมือนกันเลยนะคะทั้งสองบทบทที่หนึ่งกับบทที่สองก็จะสัมผัสเหมือนกัน แม่วันทองของลูกจงกลับบ้านอ่าเขานะคะเขา จะ แล้วก็เป็นยังไงคะพานอ่าพาน พานไม่สัมผัสไม่ได้ต้องสัมผัสกับบ้านใช่ไหมคะจงกลับบ้านเขาจะพานเห็นไหมคะกก็ต้องมีสัมผัสกันเขาจะพานอะไรคะว้า อ่าวุ่นอ่า แม่นะคะทูล อ่าแล้วก็ เห็นไหมคะเนื่องจากเราแต่งมากกว่าหนึ่งบทเพราะฉะนั้นเราต้องขึ้นไปดูนะคะคำสุดท้าย ของบทต้นนะคะเป็นตัวใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ ตัวก็ต้องเป็นยังไงคะสัมผัสกับหัวนะคะอันนี้เรียกว่าเราเรียกว่าสัมผัสระหว่างบท อันนี้สัมผัสระหว่างวรรคอีกทีหนึ่งนะคะนี่เรียกว่าสัมผัสระหว่างวรรคนะคะสัมผัสระหว่างวรรคแต่ที่นี่เป็นคนละบทกันเราจึงเรียกว่าสัมผัสระหว่างบทนะคะอ่าต่อมา จะอะไรคะ ก้ม อ่าหน้านะคะ ลาไป อ่าลาไป อ่า มิได้ กลัวเห็นไหมคะหัวที่นี่นะคะ หัวที่นี่ต้องมาสัมผัสกับกลัวด้วยนะคะ อ่าจะก้มหน้าลาไปมิได้กลัวนะคะ แม่อย่ามัว อ่าแล้วก็มาต้องมาสัมผัสตรงนี้อีกนะคะแม่อย่ามัว นักศึกษาเห็นถึงความสนุกของการแต่งคำประพันธ์หรือยังคะนี่ ท้าทายความสามารถของเรานะคะต้องหาคำที่มีสัมผัส สัมผัสคล้องจองกันให้ได้นะคะแม่อย่ามัว หมอง นะคะนัก จง หักใจนะคะ จริงๆแล้วแม้ว่าจะบังคับแปดบางทีคำจะอาจจะเพิ่มมาหนึ่งหรือลบไปหนึ่งก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าที่สำคัญคือจะต้องมีสัมผัสนะคะสัมผัสระหว่างบทแล้วก็สัมผัสระหว่างวรรคให้ถูกต้องนะคะหรือบางครั้งนักศึกษาอาจจะเคยอ่าน บทประพันธ์ใช่ไหมคะบางครั้งในส่วนนี้ที่เป็นสัมผัสเนี่ยค่ะสัมผัสระหว่างวรรคบางทีตัวที่สัมผัสอาจจะไม่ได้เป็นเป็นคำที่สามหรือพยางค์ที่สามก็ได้บางทีอาจจะสัมผัสในในส่วนของ ตรงนี้ก็ได้นะคะพยางค์ที่หนึ่งหรือพยางค์ที่สองแบบนี้ก็ได้ไม่เป็นไรนะคะนี่อนุโลมให้ได้นะคะ แต่ขอให้มีสัมผัสด้วยนะคะระหว่างวรรค อ่าอันนี้คือเป็นอะไรนะคะแผนผังของกลอนสุภาพของเรานะคะ นี่นะคะแล้วก็ถ้าเราจะมีบทที่สามตามมาก็เหมือนกันนะคะคำว่าใจก็ต้องมีสัมผัสระหว่างวรรคนะคะกับคำสุดท้ายของวรรคที่สองในบทต่อไปเช่นเดียวกันนะคะอ่าอีกทีหนึ่ง อ่าเรามาอ่านด้วยกันอีกทีหนึ่งนะคะแม่รักลูกใช่ไหมคะลูกก็รู้อยู่ว่ารักคนอื่นสักหมื่นแสนไม่แม้นเหมือน จะกินนอนวอนว่าเมตตาเตือนนะคะเตือนจะจากเรือนเห็นไหมคะสัมผัสการร้างแม่ไปแต่ตัว แม่วันทองของลูกจงกลับบ้านเขาจะพาน ว้าวุ่นแม่ทูลหัวอ่ะตัวกับหัวนะคะจากก้มหน้าลาไปมิได้กลัวแม่อย่ามัวหมองนักจงหักใจอ่าอันนี้เป็น สัมผัสนะคะสัมผัสระหว่างวรรคและสัมผัสระหว่างบทนะคะใน กลอนแปดของเรานะคะ เมื่อสักครู่ที่อาจารย์บอกว่านอกจากสัมผัสระหว่างวรรคและสัมผัสระหว่างบทแล้วนะคะยังสามารถ มีสัมผัสในก็ได้อย่างตัวอย่างนะเห็นไหมคนอื่นอื่นกับหมื่นอันนี้เราไม่ได้เป็น สัมผัสบังคับในฉันทลักษณ์นะคะแต่ถ้าเรามีสัมผัสในก็จะทำให้บทประพันธ์ของเราเป็นยังไงคะมีความไพเราะสละสลวยมากขึ้นเห็นไหมคะคนอื่นสักหมื่นแสนแสนกับแม้นก็เป็นสัมผัสในไม่แม้นเหมือนนะคะ หรือจะกินนอนวอนว่านอนกับวอนก็เป็นสัมผัสในเช่นเดียวกันนะคะ หรือบางครั้งสัมผัสในอาจจะไม่ได้เป็นสัมผัสสระก็ได้อาจจะเป็นสัมผัสพยัญชนะก็คือใช้พยัญชนะเดียวกันอย่างเช่นเขาจะพานว้าวุ่นอย่างนี้นะคะมีใช้พยัญชนะเดียวกันไปนะคะ อ่าโอเคค่ะอันนี้เป็นลักษณะของ กลอนสุภาพนะคะหรือที่เราเรียกกันว่ากลอนแปดหรือกลอนตลาดนั่นเองนะคะ ค่ะก่อนที่เราจะไปเริ่มทำแบบฝึกหัดกันนะคะเรากลับมาดูฉันทลักษณ์ของกลอนสุภาพอีกครั้งหนึ่งนะคะ กลอนสุภาพนะคะหนึ่งบทจะมีเท่าไหร่คะสองบาทหรือบางทีเราก็เรียกว่าสองคำกลอนนะคะ อ่าแล้วก็ในหนึ่งบาทนะคะในหนึ่งบาท อ่าในหนึ่งบาทก็จะมีเท่าไหร่คะมีสองวรรคอันนี้เรียกว่าเป็น หนึ่งบาทใช่ไหมคะ อ่า อ่านี่คือหนึ่งบาทนะคะหนึ่งบาทอ่ะในหนึ่งบาทจะมีสองวรรคแล้วก็ในหนึ่งวรรคนะคะหนึ่งวรรคเราจะมีวรรคละเท่าไหร่คะแปดเท่าไหร่เอ่ยแปดพยางค์นะคะทั้งวรรคสดับก็มีแปดวรรครับก็มีแปดวรรครองวรรคส่งก็มีทั้งหมดแปดพยางค์เช่นเดียวกันดังนั้นเราจึงเรียกว่ากลอนแปดใช่ไหมคะทีนี้นะคะเรามาดูสัมผัสนะคะอ่าสัมผัส ระหว่างวรรคนะคะอ่าพยางค์สุดท้ายของวรรคสดับหรือวรรคแรกจะต้องสัมผัสนะคะอ่าสัมผัสกับพยางค์ที่สามของวรรครับหรือวรรคที่สองนะคะ อ่าแล้วก็อ่าพยางค์คำนี้นะคะพยางค์คำที่อยู่ในพยางค์สุดท้ายนะคะของวรรครับก็จะต้องส่งสัมผัสไปยังพยางค์สุดท้ายของวรรครองเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็พยางค์สุดท้ายของวรรครองเนี่ยก็จะต้อง อ่าสัมผัสอีกครั้งหนึ่งกับ พยางค์ที่สามของวรรคส่งด้วยนะคะแล้วก็ถ้าในบทกลอนนั้นมีมากกว่าหนึ่งบทสิ่งสำคัญที่จะต้องมีก็คืออะไรคะสัมผัสระหว่างบทนะคะซึ่งสัมผัสระหว่างบทก็คือพยางค์สุดท้ายของวรรคส่งหรือวรรคที่สี่นะคะของบทจะต้องส่งสัมผัสไปยังเท่าไหร่คะ พยางค์สุดท้ายของอ่าของวรรคที่สองนะคะในบทใหม่นะคะแล้วก็สัมผัสสัมผัสระหว่างวรรคนะคะในบทถัดไปก็จะเป็นเช่นเดียวกับสัมผัสระหว่างวรรคที่ปรากฏอยู่ในบทต้นนะคะ อ่าต่อไปนะคะเราจะมาลองทำ แบบทดสอบกันดูอ่ะคราวนี้ลองให้นักศึกษาลองโยงกันดูบ้างนะคะว่าเราโยงแผนผังโยงฉันทลักษณ์ถูกหรือเปล่านะคะมาดูสีอ่ะอันนี้ให้ทำสีแดงให้มาก่อนนะบทถัดไปจะไม่มีให้นะคะ จงโยงสัมผัสกลอนสุภาพนะคะจากร้อยกรองที่กำหนดให้ให้ถูกต้องตามฉันทลักษณ์อ่ะเรามาซ้อมกันก่อนด้วยบทนี้นะคะที่เราทำสีแดงไว้ให้อำนวยความสะดวกนะคะ อ่ะถึงม้วยดินสิ้นฟ้า มหาสมุทรใช่ไหมคะสมุทรที่นี่นะคะอ่า พยางค์สุดท้ายนะคะของวรรคนี้นะคะวรรคสดับนะคะวรรคแรกอ่าสมุทร ขอโทษค่ะลืมเปลี่ยน ถึงม้วยดินสิ้นฟ้ามหาสมุทรเห็นไหมคะไม่สิ้นสุดเห็นไหมคะสมุทร อ่าสัมผัสสระใช่ไหมคะสมุทรกับสุดไม่สิ้นสุดความรักสมัครสมานนะคะนี่ต้องสัมผัสกันนะคะ อ่าแม้อยู่ในใต้ล่าสุธาทาน ใช่ไหมคะอ่า พยางค์สุดท้ายของวรรคที่สองหรือวรรครับนะคะจะต้องสัมผัสกับ พยางค์สุดท้ายของวรรคที่สามนะคะหรือวรรครองนะคะแม้อยู่ในใต้ล่าสุธาทานแล้วก็สัมผัสอีกครั้งหนึ่งกับ คำที่สามของวรรคที่สี่ขอพบพานพิศวาสมิคลาดคลาอันนี้คือเป็นสัมผัสระหว่างวรรคในหนึ่งบทอ่ะทีนี้ เรามีบทต่อไปตามมานะคะ เราทดคำว่ามิคลาดคลาไว้นะคะ แม้เนื้อเย็นเป็นห่วงมหันนบ อันนี้สัมผัสกันถูกต้องไหมคะยังไม่ใช่นะคะอ่าตรงนี้ยังไม่ใช่ต้องเป็นแม้เนื้อเย็นเป็นห่วงมหันนบ พี่ขอพบ นี่นะคะนบกับพบนะคะสัมผัสระหว่างวรรคกันนะคะเหมือนบทด้านบนนะคะบทที่หนึ่ง แม้เนื้อเย็นเป็นห่วงมหันนบพี่ขอพบสีสวัสดิ์เป็นมัด ฉานี่นะคะเห็นไหมคะนี้ คลากับฉา คลากับฉาที่นี่เรียกว่าสัมผัสอะไรคะสัมผัสระหว่างวรรคใช่ไหมคะไม่ใช่นะคะนี่เป็นสัมผัสระหว่างบทเพราะว่าเป็นคนละบทกันแต่ต้องมีสัมผัสนะคะ อ่าแม้เป็นบัวตัวพี่เป็นภุมรานะคะคำพยางค์ราที่อยู่ในคำว่าภุมรานะคะก็จะต้องสัมผัสกับฉาด้วยนะคะ อ่ามาสัมผัส จากคำว่าฉาที่สัมผัสระหว่างบทแล้วก็จะมาสัมผัสระหว่างวรรคด้วยนะคะแม้เป็นบัวตัวพี่เป็นภุมราเชยพกา รากับกาเชยพกาโกสุมปทุมทองนะคะอันนี้เรียกว่าเป็น สัมผัสนะคะที่บังคับตามฉันทลักษณ์แล้วนักศึกษาถามว่าแล้วพวกนี้ล่ะคำพวกนี้ ในใต้ก็สัมผัสนะอันนี้เป็นสัมผัสอะไรคะที่อาจารย์บอกสัมผัสในนะคะอ่าไม่ได้บังคับแต่ว่าช่วยให้บทร้อยกรองเนี่ยไพเราะสละสลวยมากยิ่งขึ้นหรือเนี่ยค่ะเนื้อเย็นเป็นนี่ก็เป็นสัมผัสในใช่ไหมคะอ่าโกสุมปทุมนี่ก็เป็นสัมผัสในนะคะไม่ได้บังคับสัมผัสแต่ถ้ามีก็จะทำให้อ่าบทประพันธ์นั้นเป็นยังไงคะไพเราะมากยิ่งขึ้นอ่ะมาลองดูบทสุดท้ายนะคะนักศึกษาลองทำดูซิอันนี้ไม่มีสีแดงไว้ให้ เห็นไหมเอ่ยอ่ะมาลองดูซิ ขาดอะไรในโลกไม่โศกเศร้าอ่าต้องอะไรคะ อ่านี่นะคะเศร้าใช่ไหม เศร้านะคะเศร้า เหมือนกับเราอ่าเศร้ากับเราต้องสัมผัสกันนะคะ อ่าสัมผัสระหว่างวรรค เศร้ากับเราเห็นไหมคะอันนี้เป็นคำที่สามใช่ไหม เหมือนกับเราคำที่สามนะคะคำสุดท้ายของ วรรคสดับวรรคแรกสัมผัสกับคำที่สามของวรรครับวรรคสดับรับรองส่งเนาะ อ่ะเหมือนกับเราไทยทั้งชาติขาดภาษาชาติกับขาดนี้ยังไม่ได้เป็นสัมผัสที่บังคับนะคะเป็นแค่สัมผัสในเท่านั้นอ่ะมาดูสัมผัสที่บังคับขาดภาษา เห็นไหมคะสาที่นี่อ่าขาดภาษานะคะ คงติดขัดอัดอั้นตันอุราอ่ะเห็นไหมคะอะไรคะสากับรานะคะต้องสัมผัสระหว่างวรรค สากับรา สานะคะกับอุรา จบแค่นี้ไหมคะยังไม่จบนะคะต้องไปสัมผัสกับคำที่สามของวรรคสุดท้ายในบทอีกมองในตาก็ไม่ชัดรหัสใจอ่าอันนี้หนึ่งบทอ่าทีนี้เนื่องจากเนื่องจากบทประพันธ์นี้มีสองบทนะคะก็จะมีสัมผัสอะไรคะสัมผัสระหว่าง ระหว่างบทตามมาด้วยใช่ไหมคะสัมผัสระหว่างบทคือใจอ่ะมองในตาก็ไม่ชัดรหัสใจทดไว้นะคะยนศิลาจารึกแน่นึกจิต อ่ะจิตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นไหมคะจิตต้องมาสัมผัสกับสิทธิ์นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มิ่งขวัญอันยิ่งใหญ่อ่า จะใช้คำอะไรก็ได้ไม่ได้นะคะตรงนี้ต้องเลือกคำที่สัมผัสกับ คำว่าใจด้วยนะคะอ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์มิ่งขวัญอันยิ่งใหญ่ใจกับใหญ่แล้วก็ยังไม่จบใหญ่ที่นี่ก็ต้องมาสัมผัสกับอะไรคะเราคนไทยรู้คุณค่าภาษาไทยอ่าเหมือน บทที่หนึ่งใช่ไหมคะ คำคำสุดท้ายนะคะของวรรคที่สามนะคะเทิดทูนไว้อ่า คู่ชาติพิราชเอ่ยอ่าดังนั้นอันนี้เป็นสัมผัสระหว่างวรรคและสัมผัสระหว่างบทนะคะของอะไรคะ กลอนสุภาพนะคะอันนี้เป็นสัมผัสนี่ ให้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ถ้านักศึกษาค่อยๆดูไปนะคะ ก็จะเห็นว่าในการจริงๆแล้วการแต่งบทประพันธ์นะคะ ก็ไม่ยากเพียงแต่ว่าเราต้องพยายามเลือกสรรถ้อยคำนะคะ ให้ตรงตามฉันทลักษณ์นะคะ ตามที่ฉันทลักษณ์กำหนดไว้ว่าต้องมีสัมผัสระหว่างระหว่างวรรคที่ตำแหน่งใด แล้วก็ในแต่ละวรรคเลือกใช้จำนวนคำเท่าไหร่นะคะ หรือถ้าในตอนนี้เรายังแต่งไม่ได้เราก็อาจจะเรียนรู้นะคะ อ่านบทประพันธ์ไป เรื่อยๆก่อนก็ได้นะคะ สั่งสมประสบการณ์ไว้ และต่อไปเนี่ยนักศึกษาก็จะสามารถแต่งคำประพันธ์ได้นะคะ ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเนื้อหาสาระทั้งหมดของรายการไทยสนุกนะคะ ถ้านักศึกษาอยากจะย้อนกลับไปทบทวนความรู้ไม่ว่าจะเป็นบทไหนนะคะ ก็สามารถรับชมย้อนหลังได้นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ETV ไทย ดอท ที วี ค่ะ สวัสดีค่ะ